ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมรับฟังกันทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกันกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ที่ช่อง CB Channel นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาแจกนะครับ วิธีการโอนเงินง่าย ๆนะครับ ผ่านมือถือของค่าย AIS วันทูคอล นะครับ ผมรับรองเลยว่าทำได้ง่าย ๆนะครับ และมีขั้นตอนทั้งหมดนะครับ เพียง 4 ขั้นตอนนะครับ และก่อนที่จะไปรับชมก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ พร้อมแล้วเราก็ไปรับชมกันได้เลยครับ วิธีที่ 1 นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้กดดอกจัน 700 สี่เหลี่ยมนะครับ กดดอกจัน 700 สี่เหลี่ยมนะครับ แล้วกดโทรออกนะครับ ขั้นตอนที่ 2 นะครับ เมนูบริการต่างๆ จะแสดงบนหน้าจอให้กดตอบกลับ ให้กดดอกจันแล้วพิมพ์ 1 นะครับ เลือกบริการโอนเงินนะครับ ขั้นตอนที่ 3 นะครับ กดตอบกลับดอกจันและกดเบอร์ปลายทางนะครับ AIS วันทูคอล หรือเบอร์ AIS รายเดือนนะครับ 10 หลักที่ต้องการขอให้โอนนะครับ เงินนะครับ ขั้นตอนที่ 4 นะครับ ขั้นตอนสุดท้าย กดตอบกลับนะครับ และกดจำนวนเงินนะครับ ที่ต้องการขอให้โอนเป็นจำนวนเงิน เติม 10 หลัก เช่น 10 บาท 20 บาท 30 บาทนะครับ สูงสุดนะครับ ไม่เกิน 100 บาทนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เมื่อทำรายการตามขั้นตอนจนจบรายการ กรุณารอรับ SMS นะครับ เพื่อยืนยันการทำรายการนะครับ วิธีที่ 3 นะครับ กดดอกจัน 140 นะครับ กดดอกจัน 1 นะครับ กดดอกจัน 140 นะครับ กดดอกจัน 1 นะครับ ตามด้วยเบอร์ปลายทาง AIS วันทูคอล นะครับ 10 หลัก ตามด้วยดอกจัน ตามด้วยจำนวนเงินที่ต้องการโอน ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วโทรออกนะครับ หลังจากนั้นรอรับ SMS ครับ ยืนยันการทำรายการ และวิธีสุดท้ายนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือกดดอกจัน 140 นะครับ แล้วโทรออกนะครับ และกด 1 ครับ เลือกบริการโอนเงิน ขั้นตอนที่ 2 นะครับ กดเบอร์ปลายทาง AIS วันทูคอล 10 หลักที่ต้องการโอนให้ ขั้นตอนที่ 3 นะครับ กดจำนวนเงินที่ต้องการขอให้โอนเป็นจำนวนเงินเต็ม เป็นจำนวนเติมนะครับ 10 หลักนะครับ เช่น 10 20 30 นะครับ สูงสุดไม่เกิน 100 นะครับ เมื่อทำตามขั้นตอนนะครับ จนจบแล้วนะครับ รอรับ SMS ยืนยันนะครับ เมื่อจบ ไปทั้งหมด 4 ขั้นตอนแล้วนะครับ เราก็มาฟังเงื่อนไขในการทำรายการกันหน่อยนะครับ ซึ่งเงื่อนไขของการ ใช้บริการนั้นมีด้วยกัน 7 เงื่อนไขนะครับ เรามาทำความเข้าใจเงื่อนไขแรกกันก่อนเลยครับ เงื่อนไขที่ 1 นะครับ ผู้โอนสามารถใช้บริการได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องสมัครนะครับ เงื่อนไขที่ 2 นะครับ ผู้โอนและผู้รับต้องเป็นผู้ใช้ AIS วันทูคอล เท่านั้นนะครับ เงื่อนไขที่ 3 นะครับ ผู้โอนและผู้รับโอนจะต้องมีสถานะใช้งานได้ตามปกติ และมีวันใช้งานคงเหลืออย่างน้อยนะครับ 1 วันครับ เงื่อนไขที่ 4 นะครับ ผู้โอนจะต้องมีอายุการใช้งานในระบบตั้งแต่ 90 นะครับวันขึ้นไปนะครับ ยกเว้น ผู้โอน ที่มีโปรโมชั่นสิทธิ์ใช้งานฟรีจากการเติมเงินจะไม่สามารถใช้บริการโอนเงินในช่วงเวลาที่รับสิทธิ์ได้นะครับ เงื่อนไขที่ 5 นะครับ ผู้โอนสามารถ โอนได้เฉพาะเงินคงเหลือในระบบตั้งแต่ 10 ถึง 100 โดยไม่สามารถโอนวันใช้คงเหลือได้ เงื่อนไขที่ 6 นะครับ ผู้โอนสามารถโอนเงินสูงสุดได้ถึง 100 บาทต่อเดือน ขออภัยครับ ผู้โอนสามารถโอนสูงสุดได้ 1,000 บาทนะครับต่อเดือน นะครับ และเงื่อนไขสุดท้ายนะครับ เงื่อนไขที่ 7 เงื่อนไข ที่ 7 นะครับ เงินที่ได้รับโอนสามารถ ใช้โทร นะครับ เล่นเน็ต ซื้อแพ็กเกจ หรือบริการเสริมอื่นๆได้นะครับ ในส่วนของค่าบริการนะครับ ค่าบริการจะถูกหัก จากการทำรายการเสร็จหรือทำรายการสำเร็จนะครับ ซึ่งค่าบริการโอนเงิน นะครับ จะคิดครั้งละ 3 บาทนะครับ แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการโอนเงินมือถือของค่าย AIS วันทูคอล นะครับ และ ผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครหลายๆคนที่มองหาวิธีการโอนเงินนะครับ สุดท้ายนะครับ หากผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ